สบายดีพี่น้องสบายดีมากินมะขามน้ำน้อยทีเคเด้อ มาเด้อมาเด้อมะขามน้อยอันนี้เป็นแจ่วปลาแดกเนาะ แจ่วน้ำปลา นี่แจ่วเกลือแจ่วเกลือกับมะขามน้อย มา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  มาพี่น้องมา มากินมะขามน้อยนำเด้อ ที่กินให้เบิ่งยากมื้อนี้ยากเนาะ มาเด้อพี่น้องปองกกพี่น้องปองป่ายพี่ปองกอง ปองเงาทั้งเหนือทั้งใต้อเมริกาเนาะ พังลาวพังไทยอยู่ต่างประเทศทุกประเทศในโลกมามาเด้อมากินมะขามน้อยๆที่เคย แซ่บๆพี่น้องมามา ตามมา มื้อนี้คือรู้สึกอยากส้ม เลยมากินพี่น้องเบิ่ง เราสิแซ่บบ่แซ่บ อันนี้เป็นแจ่ว เกลือเนาะ ตัวนี้เป็นแจ่วน้ำตัวนี้ แซ่บเนาะ มาเด้อ กินแจ่ว กินตำแจ่วกับมะขามน้อยบ่ได้ตำไว้ตำใส่กระปูให้เบิ่ง ให้กินมากินแบบสดๆเลย มาพี่น้อง แซ่บอีหลีกินคนเดียวก็แซ่บนะอยากส้มแห้ง ลงจากไลฟ์สดแล้ว มากิน มะขามน้อย มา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  มากินน้ำกันพี่น้อง แซ่บ หมดสองมากแล้วหมดสองมากแล้ว มากที่สาม นี่เป็น แจ่วน้ำปลา มาเด้อ มื้อนี้ รู้สึกอยากส้มแฮง มาพี่น้อง แซ่บดีแซ่บดี พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่อเมริกา อยู่ต่างประเทศเนาะเยอรมันนังขาต่างๆประเทศต่างๆอยู่ในโลกมาเลยมากินน้อยทีเคเนาะเพื่อนๆทุกคนตามมาตามมาแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บ เราคุยกันเอง มาแล้วเด้อ กินส้มนี่ต้องมีเคล็ดลับ ถ้าบ่กินหลายถ้ากินบ่อิ่มเจ็บท้องพี่น้อง ถ้ากินบ่อิ่มเจ็บท้อง ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งค่ะบ่เชื่อน้อยทีเค อยากโดนแล้ว อยากหลายมื้อแล้ว กินคนเดียว แซ่บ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  บ่ได้สั่งภาพเด้อ กินอะไรกินอะไร เจียวน้ำปลา กินแท้กินว่า ยำหยังวะ แซ่บอะไรพี่น้องอยากแห้งอยากแห้ง เลยไปหามะขามน้อยน้ำแถว ใกล้บ้านนี่แหละมา มื้อหน้าสิตำใส่กระปูสู้กิน มื้อนี้กินแบบสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยว่า น้อยที่เคกินอะไรบ่ตัวนี้เป็นมะขามเนาะเป็นมะขามน้อยน้อยน้อยพี่น้องมาเด้อ แซ่บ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  หมดจังหน่วยพี่น้อง หมดสี่ หมดที่ห้า แก้วนี้ก็มีเกลือ ผงชูรส กระเทียมหมักพริก หมักพริกขี้หนู ว้าว เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดผัดแซ่บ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  มาพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อ อย่างแห้งกะลียังกินให้เบิ่ง ถ้าบ่อย่างน้อยที่เคบ่กินให้เบิ่ง สิเบิดอะไรนี่มะขามนี่ ก็กินให้ไม่อิ่มขั้นกินบ่อิ่มเจ็บท้องพี่น้อง ห้าประกันในการกินเลยถ้าอิ่มนี่แม่นบ่เจ็บท้องถ้าบ่อิ่มนี่เจ็บท้องแน่นอนนะ มาหมักที่ห้า หมดไปแล้วห้าหมากห้าหมาก สู้ไหวบ่ หมากที่หก เอาประมาณหกหมากนี่พอตีว่า อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ น้อยขาดวิตามินซีเนาะ ขาดวิตามินซีพี่น้องเลยมากินให้เบิ่ง อันนี้ก็คือวิตามินซีนะ อยากเพิ่มพลังวิตามินซีเข้าในร่างกาย เลยกินมะขาม ฝักหนึ่งได้สามคำเนาะ สามคำ ฝักนี้มันน้อยได้สอง นะ เอาเลย แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ ส้ม ส้มแต่ก็ต้องกิน เพิ่ม อร่อย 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคเด้อ น้อยทีเคขอฝากช่องน้อยทีเค ลูกสีโคตรเด้อ เด้อพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้อยทีเคแน่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบใจเด้อพี่น้องป้องปาย